สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบริการเกี่ยวกับเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ก็เป็นที่สงสัยกันนะครับว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับนะมัน มาจากธรรมชาตินะครับหรือว่ามันหลุดจากห้องปฏิบัติการวิจัยทดลองของใครกันแน่นะครับ คือเป็นที่ถกเถียงกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐและจีนเนี่ย โดยทางสหรัฐนะครับก็กล่าวหานะว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเป็นไวรัสนะครับที่หลุดมาจากแลบของจีน นะมาจากแลบวิจัยไวรัสนะครับในเมืองอู่ฮั่น ในขณะที่จีนเองก็บอกไม่ใช่นะครับปฏิเสธนะแล้วก็ย้อนกลับไปทางสหรัฐว่าหลุดมาจาก นะครับแลบนะวิจัยในสหรัฐเองนะครับ นะก็สร้างความมึนงงนะให้กับทั่วโลก ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะวิวาทะระหว่างจีนและสหรัฐเนี่ย มันคืออะไรกันแน่นะครับนะเจ้าไวรัส นะโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเกิดโดยธรรมชาตินะครับหรือมันเกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นมา เนื่องจากว่าศักยภาพในปัจจุบันนะครับในห้องปฏิบัติการนะวิจัยทางไวรัสวิทยาต่างๆเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามนุษย์มีความสามารถในการตัดแต่งตัดต่อพันธุกรรมนะครับนะสามารถที่จะไป ตัดต่อตำแหน่งต่างๆนะครับในพันธุกรรมนะของไวรัสนะครับทำให้ไวรัสมันกลายพันธุ์ได้ ก็ยิ่งทำให้สงสัยอยู่เหมือนกันนะไวรัสกลายพันธุ์นะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันกลายพันธุ์โดยธรรมชาตินะครับหรือกลายพันธุ์โดยที่มนุษย์ไปตัดแต่งมัน นะประเด็นนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าทางรัฐบาลสหรัฐเนี่ยนะครับก็ได้ ให้หน่วยสืบราชการลับนะครับ นะทำการสืบสวนหาต้นตอสาเหตุนะครับของต้นกำเนิดนะของไวรัสนั่นเองนะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับได้ออกมาบอกได้กล่าวไว้ แล้วก็ล่าสุดก็ดูเหมือนว่ารายงานเนี่ยนะครับนะกำลังจะเสร็จสิ้นแล้ว นะแต่ทางจีนเองก็ปฏิเสธนะครับ โดยผมก็ติดตามฟังข้อมูลข่าวสารนะครับทั้งต่างประเทศและในประเทศนะครับนะว่า บทวิเคราะห์เนี่ยออกมาจะเป็นอย่างไรนะพูดถึงเรื่องของโคโรนาไวรัสตัวนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับหรือว่าเกิดขึ้นนะโดยน้ำมือมนุษย์นะครับ ก็ล่าสุดนะครับเห็นข่าวต่างประเทศนะครับนะโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะครับนายหวังเวนบินนะฮะก็กล่าวว่ารัฐบาลสหรัฐนะครับได้อาศัยเครื่องมือนะครับจากหน่วยสืบราชการลับเนี่ยนะครับ นะเพื่อที่จะตีพิมพ์ นะใน สิ่งที่เรียกว่านะรายงาน นะการตรวจสอบย้อน นะครับ เรียกว่าย้อนค้นนะเพื่อจะไปหาต้นตอต้นกำเนิดของไวรัส ความมุ่งหมายนะของพวกเขาไม่ใช่การได้มาที่จุดตั้งต้นนะครับของต้นตอกำเนิดของไวรัสนั้น หรือที่จะสร้างนะรายงานทางวิทยาศาสตร์ฉบับหนึ่งนะที่ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริง และกระบวนการนะครับวิธีการทางวิทยาศาสตร์ อะไรที่ทางสหรัฐนะตั้งใจจริงๆเนี่ยก็คือการย้ายความรับผิดชอบนั้นนะครับของความล้มเหลว ของพวกเขา ในการโต้ตอบนะต่อการแพร่ระบาดของโรคภายในประเทศ และแพะรับบาปจีนนะ รายงานที่อิงการเมืองเช่นนั้นนะครับเพื่อสร้างหลักฐาน นะโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยจะไม่เข้าถึง บทสรุปนะทางวิทยาศาสตร์ใดๆเลยนะต่อการตรวจสอบนะย้อนกลับต้นตอต้นกำเนิดของโควิด สิบเก้า แต่จะเป็นเพียงแค่นะครับ รบกวนแทรกแซงและกัดเซาะทำลายนะในความพยายามของทั่วโลกนะของการตรวจสอบย้อนกลับต้นตอกำเนิด และความร่วมมือนะที่จะต่อ การโต้ตอบการแพร่ระบาดโรค ข้อกล่าวหาของการขาดแคลนข้อมูลนะจากทางจีน เป็นเพียงแค่คำแก้ตัวที่จะปกปิดความล้มเหลวของสหรัฐเองนะครับในการพึ่งพาอยู่กับหน่วยสืบราชการลับนะที่จะตรวจสอบย้อนกลับของต้นตอกำเนิดของไวรัส อะไรที่ทางสหรัฐนะครับห่วงใย นะสนใจเกี่ยวกับไม่ใช่ เป็นว่าจะค้นหาต้นตอ กำเนิดของไวรัสนั้นมาได้อย่างไร แต่จะใช้ประเด็นนั้นที่จะบดขยี้บรรดาประเทศอื่นๆอย่างไร และตอบสนองผลประโยชน์ของพวกเขาเองนะฮะ มันสรุปแล้วเท่าที่ฟังมาเนี่ยจีนนะก็ไม่ยอมรับนะครับว่า เจ้าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับหลุดมาจากนั้นแลบสถาบันไวรัสวิทยาอู่ฮั่นนะครับ แล้วก็กล่าวหาสหรัฐกลับเหมือนกันนะครับว่ารายงานที่สหรัฐจัดทำเนี่ย มันไม่ใช่เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะมันเป็นประเด็นทางการเมืองนะเท่าที่เมื่อกี้ผมอ่านให้ฟังนะครับ เป็นการแถลงจากโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะนายหวังเวนบินนะก็พูดทำนองว่ารายงานฉบับนี้จะไม่สามารถหาข้อเท็จจริงนะ ทางวิทยาศาสตร์ได้หรือเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ได้ เพราะรู้สึกว่ามันจะอิงนะอยู่ในเรื่องของการเมืองซะมากกว่า นะรายงานฉบับนี้เนี่ยนะ คือจะสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับนะเพื่อสร้างประเด็น นะเบี่ยงเบนอ่ะนะพูดง่ายๆคือเบี่ยงเบนนะครับความสนใจความล้มเหลว นะครับของการจัดการนะรับมือโควิด สิบเก้า ในประเทศสหรัฐเองนะครับ และดูเหมือนว่าฟังข่าวมานะทางจีนเองก็โต้กลับนะครับประชาชนชาวจีนเองก็โต้กลับนะว่าโควิด สิบเก้า มันหลุดมาจากห้องทดลองที่ฟอร์ตเดทริกหรือเปล่านะซึ่งเป็นสถาบันวิจัยเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ ของฐานทัพสหรัฐนะครับในรัฐแมริแลนด์ นะก็มีการเรียกร้องนะในทางสื่อโซเชียลมีเดียเหมือนกันนะให้ไปตรวจสอบนะครับที่ฟอร์ตเดทริก นะสถาบันวิจัยแห่งนี้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นวิวาทะนะครับที่ต่างฝ่ายต่างอ้าง นะว่าไวรัสเนี่ยหลุดมาจากแลบนะของเอ่ออีกฝ่ายหนึ่ง นะซึ่งก็ยิ่งทำให้ประชาชนมึนงงนะครับนะผมเองติดตามข่าวผมก็ต้องบอกว่าไม่มีหลักฐานนะครับก็มึนงงเหมือนกันเอ๊ะว่าตัวนี้เนี่ย มันเป็น ไวรัสที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับหรือว่ามันเป็นไวรัสที่ถูกตัดต่อแต่ง นะครับยีนมันมานะแล้วมันทำให้มันเกิดนะการกลายพันธุ์ต่างๆนานานะยิ่งมึนนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะในความมึนเนี่ยเราก็คงจะต้องนะดูแลนะตัวเองและครอบครัวกันต่อไปนะก็คงเป็น ประเด็นนะครับนะที่จากสาธารณสุขนะกลายไปเป็นประเด็นทางการเมืองนะเป็นวิวาทะนะครับระหว่างจีนและสหรัฐ ที่ต้องบอกว่าทั่วโลกก็งงนะครับ นะว่าใครกันแน่นะครับที่เป็นคนปล่อยไวรัสตัวนี้ออกมา และหลุดจากแลบไหนกันแน่ นะเราจะสามารถหาต้นตอต้นกำเนิดนะครับของ โคโรนาไวรัสโควิด สิบเก้า ได้จริงๆหรือไม่นะหรือว่าจริงๆมันมาจากธรรมชาตินะก็ยังไม่มีหลักฐานนะ ก็เป็นว่า <laughs> มันเป็นประเด็นทางการเมืองนะ ระหว่างสองมหาอำนาจนี้นะครับเรียกว่าทุกเรื่องทุกประเด็นทุกเม็ดก็ได้นะถ้าฝั่งนี้เห็นอย่างไรอีกฝั่งหนึ่งก็เห็นต่าง นะถ้าฝั่งนี้เห็นต่างอีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นนะ เขาเรียกว่าคนละทิศละทางนะเห็นตรงข้ามกันเสมอนะไม่ค่อยเห็นสอดคล้องกันนะครับระหว่างมหาอำนาจ สองฝ่ายสองขั้วนี้นะครับ มันเลยทำให้ความสงสัยเนี่ยนะมันเป็นไปได้ทั้งสองประเด็นนะว่ามันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ หรือมันเกิดขึ้นเนื่องจากการตัดแต่งตัดต่อทางพันธุกรรม เพราะว่ามันขึ้นกับความสามารถของ มนุษย์ในยุคนี้นั่นเองนะที่มีเทคโนโลยีที่สามารถไป ตัดแต่งตัดต่อนะพันธุกรรมนะครับของ เจ้าไวรัสได้นะอันนี้น่าสนใจนะครับเราจึงเห็น นะว่าทุกวันนี้เราสามารถถอดรหัส นะทางพันธุกรรมของไวรัสได้เราถึงรู้ว่าไวรัสมันกลายพันธุ์จากนะ ตัว แรกนะครับจากอู่ฮั่นมากลายเป็นตัวอัลฟา มาเป็นตัวเบต้ามาเป็นตัวแกมมามาเป็นตัวแลมด้ามาเป็นตัวเดลต้านะครับเต็มไปหมดแล้วสายพันธุ์เนี่ย มันกลายพันธุ์โดยธรรมชาติก็ได้นะอย่างที่บอกนะครับไวรัสนี้กลายพันธุ์มาจากค้างคาวก็ได้โดยธรรมชาติก็ได้ หรือมนุษย์เนี่ยก็สามารถไปตัดแต่งมาได้เพราะเราสังเกตเลยครับว่าเทคโนโลยีวัคซีนเนี่ยทุกวันนี้นะวัคซีนนะมันไม่ใช่เทคโนโลยีสมัยเก่านะใช้เทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็คือสามารถที่จะไปตัด นะครับไอ้หนามของไอ้เจ้าไวรัสออกมานะครับนะเพื่อจะมาสร้าง วัคซีนได้เหมือนกัน ก็แปลว่าศักยภาพของมนุษย์เนี่ยนะที่จะทำก็มี ต้องไปไล่เรียงดูนะครับ เพราะผมเชื่อว่าหลายคนก็สงสัยเหมือนกันนะ เพราะว่ามันมีผลกระทบจริงๆฮะ หลังจากการระบาดของโควิด สิบเก้า มันมีผลกระทบจริงๆครับ ต่อระบบเศรษฐกิจการเงินโลก มันมีผลกระทบจริงๆครับ ต่อการเมืองสังคมของประเทศต่างๆนะ ซึ่งมันสืบต่อมาจากก่อนหน้านี้นะครับ ที่เศรษฐกิจทั่วโลกชะลอตัว นี่แหละครับ จึงทำให้ความเคลือบแคลงสงสัยระหว่างกันนะว่าใครเป็นคนนะปล่อยไวรัสนะครับ หรือว่าจริงๆแล้วมันจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ก็ต้องคงคงจะยากนะครับ ที่จะหาข้อเท็จจริงได้เจอนะ เพราะต่อให้หาเจอก็คงอย่าโยนกันไปโยนกันมา เป็นวิวาทะนะ ให้ขัดแย้งกันต่อไปนะ ก็ขอให้ฟังนะครับ พินิจพิจารณานะครับ สำหรับพวกเราแล้วนี่ก็คือการป้องกันตัวเองสำคัญกว่า ที่จะไปดูข้อเท็จจริงนะครับ ว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรนะ มันมีต้นตอจากไหนนะ ก็เขาเรียกว่าป้องกันตัวเองดีที่สุดนะ ทั้งในด้านของสาธารณสุขสุขภาพ และเรื่องของทางเศรษฐกิจการเงินผลกระทบที่จะตามมานะครับนะ ก็ขอให้ฟังนะพินิจพิจารณานะ ก็ไม่เรียกว่าแบ่งฝักแบ่งฝ่าย เพราะต่างฝ่ายต่างก็โยนกันไปโยนกันมานะ จนอันนี้ยอมรับตรงๆนะครับผมก็มึนนะฮะ ก็ยังไม่สามารถจะบอกได้หรอกนะว่ามันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ หรือเกิดขึ้นจากการนะตัดแต่งทางพันธุกรรมของมนุษย์นะ หรือว่าหลุดมาจากแลบไหนของใครนะ ว่าผมฟังนี่ผมก็ก็มึนเหมือนกันนะฮะ ไม่รู้ว่าหลุดจากแลบจีน หรือว่าหลุดจากแลบสหรัฐ หรือว่าไม่ได้หลุดจากที่ไหนนะ มันเกิดจากการกลายพันธุ์โดยธรรมชาตินะครับ จากค้างคาวนะมาสู่มนุษย์นะครับ เพราะว่าเราก็เห็นอยู่แล้วว่าทุกวันนี้นะ เวลามันติดด้วยที่คนเยอะๆมันก็กลายพันธุ์ได้ ก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับนะ เพื่อจะเป็นสาระประโยชน์สำหรับเราเองนะ ในการป้องกัน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ภัยอันตรายอ่ะนะ จากทางด้านสาธารณสุข แล้วก็มาทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นี้นะครับ นะ ข้อมูลเหล่านี้เราฟังแล้วก็ เอ่อ บางทีมันก็ไม่สามารถรู้ความจริงได้ ก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าเรารู้ว่าเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะ ในภัยอันตรายต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในทศวรรษนี้ด้วยความไม่ประมาทนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ